สวัสดีค่ะแม่ต่ายก็มาถึงหม่อง ป้ายรถเมล์ที่มาถึงอยู่กลางเมืองแล้วเนาะจ้ะเนาะกลางเมืองนี่ก็เป็นกลางเมืองคือจังจะเข้าไปในเมืองให้ทาง city มาที่นี่แม่ต่ายจะ ขึ้นรถเมล์ไปจ้ะไปโรงพยาบาลบ่ขึ้นรถไฟรถไฟก็ไปได้คือกันเนาะจ้ะแต่เราก็จะต้องเสียเงินเนาะจ้ะเนาะแม่ต่ายจะพยายามเอารถเมล์ต่อมันก็จะเป็นสองตอนเนาะจ้ะเนาะมันจังจะ หนึ่งเพื่อประหยัดพร้อมและสองเพื่อให้มันกะเวลาได้ง่ายเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวแม่ต่ายจะบอกวิธีเด้อจ้ะเด้อว่าเฮ็ดจั่งใด นี่เนาะจ้ะนี่มันก็จะเป็นป้ายจั่งซี้บอกว่าไปทางใดค่ะสำหรับเราจะเอารถเมล์เนาะจะไปโรงพยาบาลก็บ่ต้องเสียเงินเพราะแม่ต่ายมีรถเข็นแม่นบ่จ้ะแต่ถ้าจะถามว่าจะไปแบบรถไฟได้บ่ก็ได้คือกันแต่รถไฟนี่บ่ได้ขึ้นฟรีมีแต่รถเมล์ขึ้นฟรีเนาะจ้ะเนาะแม่ต่ายก็จะใช้วิธีนี้เอาแบบเป็น ขึ้นรถเมล์ไปมันจั่งจะบ่เสียเงินเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าแม่ต่ายรู้จักทางไปอยู่เนาะจ้ะเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวแม่ต่ายจะพาไปเบิ่งเด้อจ้ะเด้อบัดทีนี้ต้องเท่าไหร่ล่ะ เที่ยงเวลาใหม่เที่ยง10 นาทีเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็อีก3 นาทีเที่ยงก็ตรงเป๊ะเพราะว่าแม่ต่ายก็กะเวลาจากบ้านเนาะจากกับ plan จากบ้านว่าจะเป็นเวลาเท่าใดเท่าใดโอเคเนาะจ้ะ นั่นก็พนักงานทำความสะอาดอยู่ รถไฟก็มีเนาะจ้ะเนาะโอเคค่ะหม้องนี้ก็เป็นร้านกาแฟนี่หม้องนั้นก็จะเป็นหม้องซื้อตั๋วอิหยังซี้เนาะจ้ะเนาะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นหม้องสถานีกลางเมืองที่จะเปลี่ยนรถเมล์มาขึ้นรถไฟเนาะจ้ะนี่เนาะจ้ะก็จะเป็นจั่งซี้ส่วนนี้ก็เป็นร้านขายกับข้าวเป็นแบบพวกแซนด์วิชอิหยังจั่งซี้เนาะเขาเรียกว่า Pressbyrån เด้อจ้ะเด้อนี่ ก็จะขายตั๋วนำอิหยังจั่งซี้นี่เขาจะบอกว่ามีหยังแหน่ในร้านนี้เนาะจ้ะ พอดีถ้าเราอยากเอาขึ้นแบบรถไฟรถเมล์แบบขึ้นรถเมล์จ้ะขอโทษอยากขึ้นรถเมล์อันฟรีไปโรงพยาบาลเนาะจ้ะเนาะมันก็จะมีอยู่ หมายเลขเดียวก็คือ164หรือหมายเลข B เด้อจ้ะตรงนี้คือเราบ่ต้องไปต่อรถไฟเลยออกมาก็มาต่อหม้องนี้แล้วก็ไปที่โรงพยาบาลได้เลยจ้ะหรือว่าถ้าสำหรับแม่ต่ายนะแม่ต่ายจะเลือกวิธีนี้ซะก่อนเนาะจ้ะเนาะแต่ถ้าเราจะขึ้นรถไฟก็ได้เนาะจ้ะเราก็ต้องลงไปแล้วก็ไปเสียตังค์ตรงนั้นเนาะจ้ะมันก็จะเป็นบัตรการ์ดเนาะจ้ะแล้วก็เข้าไปในเมืองแล้วก็ต้องไปต่อรถเมล์อีกคือเก่าเนาะจ้ะคือแม่ต่ายเลือกอันวิธีนี้ก็คือเอาสายตรงไปเลยเนาะจ้ะเนาะหม้องนี้แล้วก็จะไปโรงพยาบาลบ่ต้องไปเปลี่ยนหลายต่อแล้วก็เราก็ได้ขึ้นฟรีพร้อมเพราะว่าแม่ต่ายมีลูกน้อยแล้วมีรถเข็นเนาะจ้ะแล้วก็เป็นผู้ปกครองโอเคค่ะนี่ก็มื้อนี้แม่ต่ายก็ใช้สิทธิ์ ที่เราเป็นผู้ปกครองกับเด็กและมีรถเข็นนำเนาะจ้ะเนาะ ต่ายก็อยากจะบอกวิธีว่าเราจะช่วยเหลือตัวเราเองจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ โอเคค่ะ นี่จะเป็น ตัว B เนาะจ้ะเราต้องรู้จัก อ่านแล้วก็ช่วยตัวเราเองเนาะจ้ะถ้าเมื่อเราบ่มีไผหรือว่า เราบ่มีภรรยาช่วยหรือเราบ่มีอันสามีช่วยเนาะจ้ะบ่ว่าจะเป็นครอบครัวแบบใดเนาะจ้ะแม่ต่ายก็จะบอกวิธีถ้า ท่านผู้ชมเพื่อได้มาอยู่เมืองนอกหรือว่าท่านผู้ชมเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเราจะเข้าไปในเมืองเพื่อจะช่วยเหลือตัวเองเพื่อ เขาบ่มีผู้ใดช่วยเนาะจ้ะก็ใช้วิธีแบบนี้ก็ได้จ้ะแล้วก็จะบ่ได้เสียตังค์แล้วรถเมล์ก็จะไป ส่งตรงอยู่ที่โรงพยาบาลเลยเนาะเลยเนาะจ้ะแต่เราก็แค่เบิ่งเวลาว่าเวลาจะออกกี่โมงกี่โมงนี่เนาะจ้ะ นี่เขาก็จะบอกเวลา กี่โมงกี่โมงอันนี้ก็คือ จันทร์ถึงศุกร์เนาะจ้ะ Måndag till fredag Monday to Friday เนาะประมาณนั้นนี่สมมุติว่าตอนนี้ประมาณเที่ยงรถเมล์ก็จะมาเที่ยง6นาทีแล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็เที่ยง36เนาะจ้ะเนาะก็จะประมาณส่ำนี้จ้ะแล้วก็เขาก็จะมีแผนที่อันนี้คือทัวร์สต็อกโฮล์มคือสต็อกโฮล์มก็คือ เขาเรียกว่าหยังล่ะเมืองหลวงของสวีเดนเนาะจ้ะเนาะ คนเด็กน้อยก็ดีใจพี่น้อง <laughs> แม่ต่ายก็อยากจะอัดคลิปนี้ไว้เพื่อจะ ท่านผู้ชมก็จะได้เบิ่งว่าแม่ต่ายใช้ชีวิตแบบจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะโดยแม่ต่ายเป็นแม่ต่ายเลี้ยงเดี่ยวแบบเลี้ยงเดี่ยว แบบเดี่ยวๆเลยเนาะจ้ะพี่น้องก็รู้เนาะจ้ะ นี่ ก็ประมาณนี้เนาะจ้ะ บรรยากาศ ถ้าจะถ่ายไปทางพู้นก็จะเห็นคนอยู่นิดหน่อยเนาะจ้ะเนาะ บ่อยากจะถ่ายหลาย เนาะจ้ะประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้ หนูยืนอยู่เดี๋ยวเด้อจ้ะหนูยืนอยู่ เราต้องหัดช่วยเหลือตัวเองจ้าพี่น้องเดี๋ยวเด้อ
Doktorn.
อ๋อ doktorn vi ska till doktorn men min บอก เดี๋ยวเด้อ หาก่อนพี่น้อง นี่เนาะ นี่แม่ต่ายยืนอยู่นี่แม่ต่ายยืนอยู่นี่ แล้วแม่ต่ายจะไป ทางพี่นี่เนาะ ตอนนี้แม่ต่ายยืนอยู่ตรงนี้ค่ะยืนอยู่ตรงนี้แล้วแม่ต่ายจะไปนี่ประมาณนี้เนาะจ้ะโอเค ส่วนบ้านแม่ต่ายพูนมาทางพี่เนาะจ้ะมาทางพี่เขาก็ต้องเข้ามาในเมืองกลางจุดในเมืองเนาะนี่ก็คือนี่กลางจุดในเมืองแล้วแม่ต่ายจะไปโรงพยาบาล ก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะจ้ะประมาณนี้ โอเคค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> นี่ <laughs> นอนแล้วนอนแล้วเอาแบบตามสบายเลยลูก ทำเพื่อให้ เด็กน้อยเขาจะได้รู้จักทางนำเนาะจ้ะเนาะว่าการใช้ชีวิตเราก็ต้องใช้ชีวิตจั่งซี้บ่ว่าแต่เราเป็นเด็กน้อยหรือว่าเราเป็นผู้ใหญ่เราก็ต้องสอนให้ลูกขึ้นรถมงรถเมล์เพื่อเขาใหญ่มาอนาคตเขาก็จะช่วยเหลือตัวเองได้เนาะจ้ะเห็นบ่ผู้ใหญ่เขาก็ คือบ้านเราล่ะจ้ะ โอเคเนาะจ้ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง น้องเห็นตึกนี่บ่จ้ะตึกนี่ก็คือเป็นตึกอันประกันภัยเด้อจ้ะเด้อประกันภัยชีวิตเนาะจ้ะเนาะมันมีหลายบริษัทจ้ะแต่นี่ก็เป็นอันตึกหนึ่งในอันของประกันภัยเนาะจ้ะชื่อว่าโฟนซัมเนาะ มื้อนี้ก็ครึ้มอยู่ ช่วงนี้คนก็ มาแล้วรถไฟมาแล้วเออรถเมล์มาแล้วมาแล้วจ้าสวัสดีค่ะ เอาลูกขึ้นรถเมล์ก่อน
Titta!
Ja, titta. Hej.
Oh, it's destiny. Oh, it's another taxi.
Mm. Ja.
Mama,
Ja.
I asked. Mama,
Ja.
my taxi.
Åker vi ner.